สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ บรรยากาศการงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ การทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงที่ 2 เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระ แล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการงานของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คนที่ทำงานประจำได้ไพ่3เหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่1ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ เดือนนี้คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เป็นคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าหรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆนะคะ ก็จะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งบริหารเก่งแต่ว่ามีความใจร้อนนะคะ ใจร้อนมากนะ ชาวธาตุไฟก็คือคนที่เกิดในราศีเมษ สิงห์หรือว่าธนูนะคะ เดือนนี้คุณค่อนข้างดีอะนะ มีทีมที่เข้ามาแบบ เหมือนตอนนี้บางคนกำลังเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือว่ามีงานใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆเข้ามานะคะ กำลัง มีทีมที่ปรึกษา ทำอะไรก็มีทีมที่ปรึกษา มีคนที่จะคอยช่วยเหลือ support คุณนะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีของชาวราศีพฤษภ อาจจะมีการแข่งขันบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็แบบ การแข่งขันตรงเนี้ยนะคุณจะได้รับชัยชนะด้วยนะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยนะคะ ทีมดีแถมแบบประสบความสำเร็จอย่างดี แล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถที่จะแบบ เหมือนกับว่า พอทีมดี ก็ทำให้คุณมีความมั่นใจอะเนาะ บางคนก็คืออาจจะมีอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะ คุณสามารถที่จะบริหารจัดการอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะสำหรับการทำงานของชาวราศีพฤษภที่ทำงานประจำนะ จบคำทำนายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะสำหรับคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัว ทำอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่5ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่9ถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่2ดาบนะคะ เดือนนี้ไพ่ขึ้นไม่ค่อยสวยนะคะ ดูแล้วอย่าจิตตกนะคะ เพราะคำทำนายอาจไม่ตรงกับทุกๆท่านนะคะ เป็นการทำนายไว้แบบโดยรวมนะคะ มีไพ่5ไม้เท้าขึ้นมาระมัดระวังการมีปากเสียงนะคะ การทะเลาะนะคะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ มันก็อาจจะมีได้เพราะว่าคุณเจอคนแบบ9ถ้วยนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างเจ้าเล่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะ ทำ เหมือนทำสัญญาซื้อขายหรือว่าอะไรกับใครแบบเนี้ยตกลงเรื่องงานน่ะ ดูเอกสารดีๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีข้อขัดแย้งมาภายหลังนะคะ แค่คำพูดอ่ะมันอาจจะไม่พอเราอาจจะต้องละเอียดนิดนึงนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องแบบเหมือนกับว่า ดูให้ดีเพราะว่า บางทีเขาอาจจะบอกเราไม่หมดอะนะ เพราะฉะนั้นน่ะพอเรามารู้ทีหลังก็จะมีโอกาสที่จะมีข้อขัดแย้งมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นมาได้นะคะ มีเรื่องราวให้คุณต้องตัดสินใจค่ะ แต่ว่าก็คุณก็ตัดสินใจไม่ได้ เดือนนี้เหมือนคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงเหมือนกันเนาะ เป็นเดือนที่สับสนวุ่นวายพอสมควรนะคะสำหรับคนที่ทำ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ จบคำทำนายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่ว่างงานอยู่รองานอยู่เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่พระนะคะ ไพ่ราชาถือเหรียญค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่10ถ้วยนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้เป็น คนที่มีอายุมากกว่านะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินก็จะเป็นคนที่มีลักษณะค่อนข้างนิ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากเดือนนี้คุณมีความนิ่งตามลักษณะของชาวธาตุดินนะคะ เพราะว่าชาวธาตุดินก็เป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภแบบคุณก็ได้ หรือราศีกันราศีมังกรนะคะ เดือนนี้นะคะไม่ว่าจะมีอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคุณอาจจะต้อง เหมือนให้อภัยปล่อยผ่านนะคะ หรือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีเวลาใช้เวลากับครอบครัวนะคะ หาโอกาสทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะ น่าจะดีขึ้นนะคะ บรรยากาศอาจจะสบายใจขึ้น ยังไม่ใช่เดือนของการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ แต่คุณก็ยังสามารถอยู่ได้เพราะว่าเหมือนกับ งานเดิมของคุณหรือว่ารายได้เดิมจากสิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มันยังพอจุนเจือนะคะ มันยังทำให้ฐานะของคุณนะยังสามารถที่จะอยู่ไปได้นะคะ งานใหม่ยังไม่มีข่าวนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่งเดือนนี้ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ ให้คิดว่าเป็นความโชคดีแหละ เพราะว่าคุณจะมีเวลาว่างให้กับครอบครัวนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องการเงินเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ การเงินคุณได้ไพ่ The World ค่ะ ตามมาด้วยไพ่2เหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่1ไม้เท้านะคะ เดือนนี้นะคะ เงินที่เข้ามา ก็คือยังมีเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะเริ่มต้นเอาไปลงทุนทำอะไรสักอย่างด้วยนะ แต่เงินก็ ถือว่าพอไปได้นะคะ แต่อยู่ในแบบลักษณะที่ต้องหมุนนะคะ เงินก็ยังไม่ได้นิ่งแบบไม่ได้ใช้จ่ายแบบสบายๆ ถ้าจะลงทุนก็ต้องหมุนจากตรงนี้ไปลงตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่แบบมีรายได้เข้ามาแบบ มันจำกัดหรือว่าเงินที่เข้ามาเป็นในลักษณะที่เข้ามาแล้วออกไปอะไรเงี้ยหมุนเวียนนะคะค่ะ แต่ก็ถือว่ายังอยู่ได้เนาะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะคะค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคม 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ